เป็น
นั่นรถช่องไทยค่ะ
ลอดช่องไทยนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ แม่ค้าเจ้านี้ขายแต่ค่ะ ส่วนประกอบของขนมไทยนะคะ อันนี้เป็นเม็ดขนมบัวลอยค่ะ แบบมีแบบสำเร็จด้วยนะคะ ก็ บอกวิธีใช้ด้วยนะคะ ว่าเอาไปทำอะไร สัดส่วนเป็นยังไง เนี่ยค่ะ เม็ดบัวลอย มีทั้งสีเขียว สีเหลือง สีม่วง สีชมพู นะคะ สีน้ำเงินนะคะ นี่เป็น เส้น ลอดช่องสิงคโปร์ค่ะ เนี่ยค่ะ มีทั้งแบบเป็นเส้นนะคะ แล้วก็แบบที่เป็นเม็ดค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยนะคะ เขาก็จะมี เจ้าที่ผลิตออกมาสำเร็จรูปค่ะ เนี่ยค่ะ ลอดช่องลอดช่องนะคะ สีสันสวยงามค่ะ เนี่ยค่ะ สีแบบนี้น่าทานเนาะ เนี่ยค่ะ เส้นลอดช่องสิงคโปร์ที่ ลวกออกมาแล้วนะคะ พร้อมสำหรับเอาไปปรุง นี่เป็น ทับทิมกรอบค่ะ เนี่ยค่ะ ผสมผสานกันไปนะคะ นี่ไงคะ ตัว ลอดช่องสิงคโปร์ คองแคลงไม่ใช่ลอดช่องคองแคลงเนาะ นี่เป็นรากบัว รากบัวก็มานะคะ นี่เป็นลูกชิดค่ะ นี่เป็นถั่วแดงนะคะ เป็นมันเชื่อม เนี่ยค่ะ กลุ่มของคองแคลงนะคะ สวยงามนะคะ อ่า ทับทิมกรอบพูดผิดนะคะ
ซึ่งหมายความว่า
เนี่ยค่ะ
แต่เพลงโดนๆด้วยการข้ามได้
อาหารน่าทาน มีทุกชนิดนะคะ
อัปเกรดเป็นพรีเมียม
เนี่ยค่ะ แม่ค้านะคะ ก็ เผื่อทุกท่านอยากทานค่ะ
แต่รอบแล้ว
เนี่ยค่ะ แล้วที่สำคัญมีกะทิด้วยนะคะ จำหน่ายมีทุกชนิด นะคะ กะทิ ทั้งแบบกล่องแบบขวดค่ะ ก็ นำภาพมาฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนค่ะ ในนี้ก็เขาสั่งไปแล้วน่าจะเป็นเฉาก๊วยนะคะ เรียบร้อยค่ะ ขอบพระคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ